เครือข่ายสตรีชนเผ่าแห่งประเทศไทย ขอเสนอ วิดีโอ การทำผลิตภัณฑ์คุกกี้เนยสดผสมหอมเสือ จากวัตถุดิบท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่า โครงการฟื้นฟูพืชพื้นเมืองดั้งเดิมเพื่อความมั่นคง ทางอาหารและสร้างรายได้แก่สตรีชนเผ่า และครอบครัว
Let's go.
ส่วนประกอบคุกกี้เนยสดหอมเสือ เนยสดรสเค็ม 1 กิโลกรัม แป้งบัวแดง 800 กรัม ผงผักหอมเสือ 8 กรัม น้ำตาลทรายแดง 280 กรัม ขั้นตอนการทำคุกกี้เนยสดหอมเสือ ขั้นตอนที่ 1 เทเนยสดลงในโถปั่น ตีเนยสดให้ขึ้นฟูด้วยความเร็วปานกลาง เนยเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นครีมขาว และเทน้ำตาลทรายลงไปในโถปั่นตีให้เข้ากัน ใช้พายยางตะล่อมเนื้อแป้งที่ติดโถปั่นลงตีให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 2 เติมแป้งผสมลงในโถปั่น โดยใช้พายยางตะล่อมเนื้อที่ติดด้านข้างไว้ตรงกลางตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่ 3 เติมผงผักหอมเสือลงไปตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ควรใช้เวลาผสมนานหากเนยละลายให้นำไปแช่เย็น ขั้นตอนที่ 4 นำเนื้อแป้งคุกกี้มาแบ่งเป็นก้อนกลมขนาด 18 กรัม ใช้ส้อมกดคุกกี้ให้แบนเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 5 เรียงคุกกี้ใส่ถาดอบให้ห่างกันเล็กน้อย เมื่อสุกคุกกี้ฟูและมีขนาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหากวางใกล้กันจะทำให้คุกกี้ติดกันได้ ขั้นตอนที่ 6 นำคุกกี้อบในเตาอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศานาน 30 นาที เวลาที่ใช้อบขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของเตาอบควรทดลองจับเวลาในน้อยๆก่อนหากคุกกี้ยังไม่สุกจึงค่อยเพิ่มเวลา ขั้นตอนที่ 7 เมื่อคุกกี้สุกแคะออกจากถาดวางพักบนตะแกรงเพื่อให้ไอน้ำระเหย สังเกตจากสีที่เข้มขึ้นและมีเนื้อสัมผัสแข็งขึ้น ขั้นตอนที่ 8 พักบนตะแกรงจนคุกกี้เย็นสนิทจึงบรรจุถุงแล้วปิดให้สนิท